ยุคนี้มอบให้พี่เขาเลยเฉยไม่ได้ใหญ่ก้นมาดูรูฟิตติดตูดลูดขามาลีลาขั้นเทพครับ บอกเลยว่าขาใหญ่มาข้าไม่สนคนดูเลย วนไปวนไป งานนี้บอกเลยว่าไอเสื้อแดงแผงฤทธิ์พิชิตมันนึกว่ามาคนเดียวพาเสี่ยวมาด้วย ท่าเต้นเป็ดขาดสารอาหาร งานนี้เสร็จแวะโรงพยาบาลหน่อยนะเพ่ ไหนๆก็แดงมาแล้วอีกหน่อยจะเป็นไรไอ้กำลังมาช้าไม่ได้แล้ว เขาเรียกว่าสาวเสียเส้นเอ็นกระตุกจุกไม่เป็นเต้นอย่างเดียวเฟี้ยวทั้งงาน ขอบอกเลยว่างานเสร็จต้องพึ่งยาขอแนะนำ ยาปอกเซาจุดปุดเซาจุดปุด กล้วยหอมจอมสนไม่สนโลกโยกเวหาลาโรงเรียนเพียรการเต้นเย็นไม่นอนสะออนแท้ ลีลาท่าทางต้องจับตาดูดีๆอนาคตไกลแน่นอนหากมีค่ารถ <laughs> สวัสดีครับเจ้านายย้ายก้นมาดูอู้หูดีแท้เจ้าแม่ธรณีเต้นอย่างนี้มีสิทธิ์โดนแต่ที่น่าสนกว่านี้คือไอ้สามคนข้างหลังมันมาทำไมอ้อเขามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เอาต่อเลยพี่ลีลาอย่างนี้หน้าเวทีมีลุ้นครับพี่น้อง คนอื่นเขาก็เต้นกันปกติแต่พี่นี่สิจัดเต็มเลย นึกว่าอยู่ในโรงละครโอเปร่าหรือไงลูกเพ่ แงนมองฟ้าแขนขาขยับฉบับพี่แกกระแสกำลังมา ว่าแล้วก็ยกให้พี่เขาเลย อุบะ ปะ ตกปลากันพี่น้อง มันสนั่นจอสุดยอดเลยลูกเพ่ จะออกพรรษากันแล้วแต่พี่แกอดใจไม่ไหวใช้ไหลโดดกุฏิวินาทีคว้าได้คือยามอันรู้ใจหากช้าไปไม่ทันการลีลาขั้นนิพพานสาธุสาธุ ท่านี้อาตมาขอให้ญาติโยมดูไว้เป็นตัวอย่างเต้นอย่างมีสติเต้นพอประมาณเต้นสมานฉันท์ ใกล้สว่างแล้วอาตมาขอลาพรุ่งนี้อย่าลืมใส่บาตรด้วยนะครับ เขาเป็นใครไม่มีใครรู้อยู่ๆก็มี เอฟ ซี มาโรยดอกไม้ให้ใช้ไหลโอ้แม่เจ้า นั่นลิซ่าแบ็คโฮรับขุดท่อส้วม ลีลาท่าทางไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวบินเดี่ยวเสียวตูดดูดส้วมฟรีชาตินี้ขอให้ได้เต้นอุบะ ข้าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ <laughs> เมื่อเหล่าบรรดาสาวกยกขบวนชวนกันมาท้าโควิดสกิดวัวกลัวไม่เป็นเต้นอย่างเดียวเสียวทั้งวง เมื่อขาโจไปท้าทายเจ้าถิ่นอย่างไม่เกรงขามหยามกันถึงที่งานนี้มีเฮ ก็วิ่งสิครับรอไรเจ้านาย พลิกโฉมใหม่แห่งวงการขาวแดนที่สุดของที่สุดของการเต้นในศตวรรษที่ ยี่สิบ ทำลายสถิติการเต้นมาทั่วโลก ในท่าเต้นกบเจ้าสำราญ ต่อด้วย มัจฉาวารีเทพเสพธรณี ปิดฉากอย่างอภิมหาอลังการด้วยท่า พญากบสยบพิภพใต้โลกัน